สมัยพุทธกาลนั้น หลังจากพระพุทธองค์ตรัสรู้ แล้วเสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์แล้วก็เกิดมีพระครบองค์สงฆ์ครั้งแรกในโลก คือมีพระภิกษุ6รูป รวมทั้งพระพุทธองค์ด้วย ต่อไปนี้จะขอกล่าวถึงพระอรหันต์องค์ที่7ซึ่งก็รวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วย คือพระยัสสะกุลบุตร พระยัสสเถระ เป็นพระอรหันตสาวกองค์สำคัญในช่วงต้นพุทธกาล และเป็นภิกษุรูปที่6ในพระพุทธศาสนา โดยมีประวัติโดยละเอียดดังนี้ สถานะเดิม บุตรเศรษฐีผู้มั่งคั่งในเมืองพาราณสี ท่านเป็นผู้มีความสุขสบายตามฐานะ มีปราสาท3หลังสำหรับอยู่ประจำใน3ฤดู หนาว ร้อน ฝน และได้รับการบำเรอด้วยดนตรีและสตรีล้วนๆในปราสาทสำหรับฤดูฝนตลอด4เดือน มูลเหตุแห่งการบวชและการบรรลุธรรม คืนหนึ่งในฤดูฝน ขณะที่ท่านบรรทมอยู่ในปราสาทกับเหล่าสตรีที่ปรนนิบัติอยู่ ท่านตื่นขึ้นมากลางดึก เห็นพวกนางเหล่านั้นนอนหลับไหลอยู่ในท่าทางที่น่าเกลียดน่าสะอิดสะเอียน เครื่องดนตรีวางระเกะระกะ ทำให้ท่านเกิดความเบื่อหน่ายอย่างรุนแรงในกามสุข เหมือนอยู่ในป่าช้า การตัดสินใจออกบวช ท่านรู้สึกเหมือนถูกจองจำ จึงอุทานว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ อุปัทวังวัตโพ อุปสักขังวัตโพ และหนีออกจากบ้านไปพร้อมรองเท้าทองคำ พบพระพุทธเจ้า ท่านเดินไปถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ ในเวลารุ่งอรุณ ขณะนั้นพระพุทธเจ้าทรงเสด็จจงกรมอยู่ เมื่อพระยสะกล่าวคำอุทานเดิม พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง เธอมาทางนี้เถิดยสะ เราจะแสดงธรรมให้เธอฟัง ฟังธรรมและบรรลุธรรม พระยสะถอดรองเท้าทองคำเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุปุณพิกถาแก่ท่านได้แก่เรื่อง ทาน ศีล สวรรค์ โทษของกาม และอานิสงส์ของการออกจากกาม เมื่อจิตใจของพระยสะบริสุทธิ์พร้อมที่จะรับธรรมชั้นสูงขึ้น พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เมื่อจบพระธรรมเทศนา พระยสะได้ดวงตาเห็นธรรมและบรรลุเป็นพระโสดาบัน บิดาออกตามหา เศรษฐีผู้บิดาเมื่อทราบว่าบุตรหายไป ก็ออกติดตามจนถึงป่าอิสิปตนะ ได้พบพระพุทธเจ้า และนั่งฟังธรรมพร้อมกับพระยสะ พระอรหันตผลและอุปสมบท พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอีกครั้ง เมื่อจบพระธรรมเทศนา พระยสะก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์องค์แรกที่บรรลุธรรมในเพศคฤหัสถ์ ในเวลาเดียวกัน เศรษฐีผู้บิดาได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน และประกาศตนเป็นอุบาสกผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต เป็นปฐมอุบาสกในพระพุทธศาสนา พระยสะกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธเจ้าประทานเอหิภิกขุปสัมปทา คือบวชด้วยพระวาจาว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ท่านจึงเป็นภิกษุโดยสมบูรณ์ รวมมีพระอรหันต์ในโลกในขณะนั้น 11 องค์ คือพระพุทธเจ้า1องค์ ปัญจวัคคีย์5องค์ พระยสะ1องค์ รวม7องค์ ก่อนมีการรวมยอดอีก4องค์ในภายหลัง การเผยแผ่ศาสนา มารดาและภรรยาเก่าเป็นอุบาสิกา ในวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระยสะไปรับภัตตาหารที่บ้านเศรษฐี มารดาและภรรยาเก่าของพระยสะได้ฟังธรรมและบรรลุเป็นพระโสดาบัน และประกาศตนเป็นปฐมอุบาสิกาที่ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ชักชวนสหายบวช สหายคฤหัสถ์ของพระยสะ4คน คือวิมุล สุภาหุ ปุณชิ และควัมปติ ได้ทราบข่าวการบวชของท่าน จึงมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรม บรรลุพระอรหันตผล และบวชด้วยเอหิภิกขุปสัมปทา ต่อมา สหายชาวชนบทของท่านอีก50คน ก็ตามมาบวชและบรรลุพระอรหันตผลเช่นกัน รวมพระอรหันต์60องค์ เมื่อรวมพระพุทธเจ้า1องค์ ปัญจวัคคีย์5องค์ พระยสะ1องค์ และสหายของพระยสะอีก54องค์ ทำให้มีพระอรหันต์ทั้งหมด60องค์ ไม่นับพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงส่งไปประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก ปฐมสาวกสัญจร ตรัสว่า พวกเธอจงจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์โลก คุณธรรมสำคัญ พระยสะได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า เป็นเอตัทคะ คือผู้เป็นประเลิศในทางผู้มีชื่อเสียง กุลบุตรผู้มีชื่อเสียงในเวลาต่อมา แต่ตามข้อมูลที่ปรากฏในผลการค้นหา ท่านเป็นที่รู้จักในฐานะภิกษุกลุ่มแรก ที่มีส่วนสำคัญในการชักชวนสหายให้มาบวช เรื่องราวของพระยสะกุลบุตรเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการประกาศพระศาสนา เพราะทำให้เกิดพระอรหันต์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นแรงบันดาลใจให้คนหนุ่มสาวในตระกูลสูง หันมาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ขอบคุณที่ติดตาม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ